สวัสดีค่ะวันนี้ก็ที่จนทุกก็มือตีวัดค่ะ นี่นั่งเป็นหอมกอที่เมื่อจอมค่ะ ก็ที่เอาข้าวสารมาตานวัดค่ะ ตุกซินค่ะยก็ที่เอาอ่าของกระส่งให้ลูกค้าค่ะเหมียวเลิกเขาแทงเฮอหนึ่งค่ะ ไปไปกันเลย มาถึงวัดยกอมาในวิหารค่ะยกอที่มีลูกอ่อนเข้ามาอบรมตีอ่าในวิหารวัดวันกลางเฮาค่ะ อ่าที่มีตุปีมหาสัมพัทธ์ยกออ่าตู้ปีใจน้อยค่ะที่มาสอนอ่าการอบล้อมหือนิสัยลียกอที่หือภาวนาหือเขามีอ่าสติยาวยกออ่าจิตใจสงบค่ะ ว่าลูกอ่อนหรือว่าคนหลงคนใหญ่คนเฒ่าอีสังก็มาพังอบรมกันไหลค่ะอ่าเขาอันตุปีเขาที่สอนทุกๆวันติดค่ะปาดติดในหนึ่งปอกค่ะ นี่ก็เต็มของอ่าเครื่องข้าวใส่จางที่ต้านผ้าเข้าเหมือไปลานี่ค่ะที่ซอยผักกัดปีแล้วก็ผักบัวไว้ค่ะ แล้วก็อันนี้จึนหนังอ่าหนังตะตะลุดไว้กินหมกพุกค่ะอ่าไว้ตานคนเฒ่าเข้าหมกพุกค่ะ นี่ก็โต๊ะโคซีนหอมแก้วเขาค่ะหอมแก้วเขาก็ที่เป็นมุกสามค่ะ มุกสามนี่ที่มีอ่าสิบเพิ่นปลายค่ะ อันนี้เขาก็โคโหหอมเฮ็ดน้ำมันพูค่ะอ่าเฮ็ดเครื่องข้าวใส่จางค่ะ นี่ก็ใจกันปอกอ่ามะนาวค่ะแล้วก็วิดพริกค่ะ นี่ก็เป็นเครื่องข้าวใส่จางเหมือนกันค่ะ นี่ก็เก้โหหอมโหโหไว้อ่าใส่ผักหมูพุกค่ะ ใจกันหนึ่งอิดหนึ่งน้อยค่ะ นี่ก็ย่างมือให้มาถ่ายตัวเก่าอีกหนึ่งค่ะ นี่ก็จอยกันตั้มโต๊ะเรียบร้อยแล้วค่ะ เครื่องข้าวใส่จางค่ะ เครื่องใส่ข้าวใส่จางเขาก็ที่มีประมาณนี้ค่ะ นี่ตะเลียวผ้าเขาก็มาแล้วค่ะ นี่ก็มาใส่อ่าเครื่องมันแล้วก็ลกข้าวซอยมือแหวงผ้าเข้าค่ะ นี่ก็เป็นคนทางให้แล้วก็อ่าแหว่งแหว่งกันเฮ็ดหนึ่งอิดหนึ่งน้อยค่ะ ปีนี้ตู้ผ้าในวัดวันกลางเขาก็ที่มีหลายเอ็นค่ะ เพราะว่าอ่าตู้ผ้าต่างวานมาอยู่พองค่ะอ่าเพราะว่าเป็นมีการสอนหลิกสอนถ้ำค่ะที่วัดค่ะ ไปผ้าเขากินเรียบร้อยแล้วเขาก็มาล้างหม้อล้างจานกันเยาค่ะ เก็บเฮือเรียบร้อยก็จังที่ปอกเฮือนค่ะ อันนี้ก็เตรียมถั่วลิ้นเฮ็ดอ่าแกงสนับใบหมูพุกค่ะ นี่ก็มาจอยๆกันพัน กัดถั่วลิ้นออกค่ะ ปอกวัดมายาวกอที่มีออเลอร์เขาสามเฮิรนค่ะ มือส่งของปอกมายาวอาบน้ำก็ที่มาตาเซรั่มตะไปดูนี่ตุกก็ทางยาวค่ะอ่าใจลีนะคะ มันแม่นนาหอมแก้วค่ะไม่ถือนาหลอกค่ะ มักทองคำนี่ก็เฮาใส่ตีเป็นนาหอยนาพาหอยซิ้วค่ะ มันที่เจียวหายค่ะ เซรั่มตะปิลูนี้เฮ็ดหือนาซุ่มซื่นยาก็ลดรอยลำรอยแรงอาฝ้ากาจุดลองลำเฮาค่ะ ยอก็มีลูกค้าเก่าปอกมาซื้อซ้ำตุกก็ค่ะอ่าผิวแพ้ง่ายก็ใจไหลค่ะ เซรั่มตัวนี้ค่ะ เนื้อมันก็เข้มข้นยอก็ใส่นายอก็มันเหนียวค่ะ ใจมายาวรู้สึกว่ามันลีก็เลยอยากบอกต่อค่ะ ลุมลานายาวก็มาลุมลาผิวหนังทางค่ะผิวมือทางค่ะ อ่านี่ก็ใจอ่าเซรั่มมะนาวเซงขวดที่สองแล้วค่ะพอใจแล้วก็มือเหมือนลุยๆแล้วก็ผิวเขาก็นิ่มๆไปค่ะดีใจค่ะเซรั่มมะนาวนี่ ตัวนี้ก็มีลูกค้าเก่าปอกมาซื้อซ้ำเหมือนกันค่ะใครสนใจก็สั่งเลยค่ะ ของมีพร้อมส่งค่ะ